สวัสดีครับ มื้อนี้ไผพ้นพามาเที่ยวไปญี่ปุ่น
จ้า ตามออนไลน์
บ่ เอ่อบ่ได้ไป มื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายเครื่องเสียงเพราะว่า ยายพูนว่าสิไปงานบวชเพิ่นซั่นพอดีกลับมาบ่ได้ไปงานบวชตัวตาแม็กซั่นเลยซ้ำตัวตาแม็กไปตาแม็กเฮ็ดงานอยู่มื้อนี้ก็ได้เดี๋ยวมื้อนี้ค่อยสิได้ไปถ่ายมื้อนี้ก็เลยพามา วัด อยุธยามาอยุธยามาวัดหลวงพ่อรวยนะ สิพามาวัดหลวงพ่อรวยตอนนี้ก็แวะเข้ามาทางอำเภอภาชีแหละมาทางสระบุรีครับแล่นมา ถนนเส้นนี้แหละ
แวะกินข้าวก่อน
เดี๋ยวแวะกินข้าวกันมื้อนี้มาเบิ่งไก่ย่างเพิ่นไก่ย่างวิเชียรอืม
ไปเลย
ตัวร้อยสี่สิบใช่ไหมเดี๋ยวจะกินไก่แล้วก็กินข้าวกันอันนี้เป็นร้านส้มตำเพิ่นตั้งอยู่ข้างทางอ่ะมาลองกินเบิ่งว่าเห็นว่างๆซั่นน่ะ
เอาตำอันไหนจ้ะ
ยังไงนะครับ
ตำหยังตำไทยหรือตำปูปลาร้า
อ๋อ ตำปูปลาร้าครับ
ปลาร้า
เพิ่นก็เว้าอีสานนำอยู่ <laughs>
คนอีสานนี่ล่ะ
ครับ
คนอีสานจ้ะ
เอาไก่ตัวหนึ่งครับ ครับข้าวเหนียวครับปูปลาร้า
เอาเผ็ดมากกว่า
เผ็ดอยู่ครับ นี่
เฮ็ดจังแซ่บ
เดี๋ยวเพิ่นตำบักหุ่งให้เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นตำจักหน่อยแหน่เด้อ อยู่นี่อยู่อันหม่องนี้เป็นอำเภอหยังครับเนี่ย
ปลาชีบ่แม่น
บ่จ้ะน้องแค่ตัว
หนองแคอ๋อ
อ๋อสระบุรีอยู่
หนองแคสระบุรีอยู่สิเลี้ยวไปนี่ก็เป็น
หลวงพ่อรวย
หลวงพ่อรวยไกลบ่ครับจากนี้ไป
บ่ หลวงพ่อรวยแล้วก็วัดส
โอ้
อืม
ตือ
อ๋อ
ไปได้หลายๆวัดโลด
อืม อ๋อวัดสตือไปทางเดียวกัน
จ้าจ้า
อ๋อนี่ครับมาจากเนี่ยมาเดี๋ยวยังอ่ะหนองแคเนาะครับ
จ้า
เลี้ยวซ้ายหนองแคเขาเดินทางมาสระบุรีแต่ว่าเลี้ยวซ้ายก่อนเข้าสระบุรีเนาะครับ
เขาเอิ้นเขาเอิ้นเส้นไหน
มันเลี้ยว อืมเส้นไหน นี่ครับ ไปนี่แหละอีกบ่ไกลดอกคนว่าสิฮอดวัดหลวงพ่อรวย เดี๋ยวพาไปเบิ่ง วัดหลวงพ่อรวยจังหน่อยมื้อนี้ อืม แต่ว่ามากินข้าวกันกับยายพูนใส่เสียแพ็คทีมมาเลยมื้อนี้
เสือคู
เสียคู่เสียคู่ พามากินข้าวกันไก่ย่างวิเชียรเนี่ยผู้ใดแวะมาออกจากไอ้หนองแคมาเนาะเลี้ยวซ้ายมาอีกว่าไกลกับไม่พอร้านเพิ่นเนี่ยเลยปั๊ม พีทีมาก็ดิพ่อร้านไก่ย่างวิเชียรเพิ่นนี่แหละอืมว่างๆก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นได้ มื้อนี้เดี๋ยวมากินตำหุ่งข้าวเหนียวกับไก่ย่างน้ำเพิ่น
เบิ่งในใหม่ใจเพิ่นอาญาอยู่
จักหน่อย ไก่เพิ่นเดี๋ยวอืม
ขายดิบขาย
อันคันว่า
อืม
ดีครับ
เสาร์วันที่ใครเนี่ยอยู่เพราะว่า
เอ อ
คนมาวัดหลวงพ่อรวยนี่แหละ
ครับ นี่ไก่ย่างเดี๋ยวหาไก่ย่างเลยครับ มาแวะอุดหนุนได้ ร้านเพิ่งอยู่นี่แหละเห็นป้ายไก่ย่างวิเชียรบุรีฮะ นี่ครับ เดี๋ยวกินข้าวกับไก่ย่างกันจังหน่อยมื้อนี้ โอเค ส้มตำมาแล้ว ไปพ้นเขียววังที่ยำได้บ่มันครับเบิ่งพี่น้องไงมือไปใส่แมสได้ตะแม็กบ่ได้หัวหลอกมื้อน่ะ ตำปูปลาร้าครับ เดี๋ยวเพิ่นเอาไก่มาให้ เพิ่นมีน้ำเย็นมาเสิร์ฟพร้อม น้ำเย็น
เอาตามมันเจ้าของเฮ็ดได้ เนี่ยเรียกหลานพ่อ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวไปพ้นซิมตำหงจักหน่อยก่อน
ท่านบ่นอนก็ออกออกมากวนหมดเจ้าเลยเด้อเด้อเออ
อ๋อ ครับผม นี่ไก่มาแล้วนี่ไก่ย่างวิเชียรครับเนี่ย หอมหอมหอม เดี๋ยวไปพ้นลองตำหงกัน
อันนี้มันสิเป็นเขาอันบ้านเด้ออันเพิ่นเกี่ยวเอาเอง
อืม
เขาเขาอัน บ่ได้ซื้อนะ
อืม แซ่บครับ แซ่บแซ่บ อยู่โอเคเลย แซ่บครับส้มตำแซ่บนะ เนี่ยพุ่นค้าถ่ายรูปนะเนี่ยพุ่นถ่ายรูปก่อน อืม เยี่ยมใส่มือครับขออนุญาตใส่มือ
สอง นั่งอาปากก็ดี
บ้า
ไหมไหม
นะ
เยี่ยมเยี่ยม
เพิ่นน่ะ เคยมาเพิ่นก็แวะสู่เสาร์อาทิตย์ละเพิ่นมาอั่นขอโชคขอลาภนำหลวงปู่เนาะ เพิ่นก็ได้กันเด้อล่ะ
ครับ อืม เนี่ย มื้อนี้มา กินกับผู้จัดการช่อง ไก่กัน ยีไก่เสียบๆจังหวะว่าไอ้มันบ่มีคนถือกล้องอ๋อจำนะถือถือกล้องให้ได้หั่นนะ ไอ้ยายพูนถือกล้องให้ นี่ เอาใส่มือเลยพี่น้องไงไก่ วิเชียร หามากินน้ำกัน หนีตะแม็กมาเที่ยวมื้อนี่ อืม แซ่บแซ่บ สางพงกับสางต่อ กับสางแม็กเฮ็ดงานมื้อเนี่ย ไปพ้นหนีมาเที่ยว ไงพ้น ว่าจะไปงานบวชมาบ่สบมือมันไปงานบวชเพิ่นก็เลย ไงพ้นว่าไปหา วัดหลวงพ่อรวยเถาะ ก็เลยพามา แซ่บแซ่บ น้ำจิ้มนี่แซ่บครับ ขออนุญาตใส่มือเลย ส้มตำก็แซ่บอืมทำส้มตำไง อืมมันมีปูใส่หนาพร้อม อืม ไอ้พ้นกินมันเคี้ยวกัน
ผิวสวย
จังค่อยสิผิวดี
ผิวสวยครับ
อืม สุดยอด เนี่ย ดุ น้ำ ซอสข้นๆยังไงซอสบักขามมันแซ่บ โอเคเลยพี่น้อง
มันมาเส้นนี้ไปได้หลายวัดก็
ครับ
ไป เรื่อยๆ ไปวัดตะตรงตะตือแล้วก็ออกพระบาทออกศาลพระการ
อืม
ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อ๋อฮอดลพบุรีพู้นน่ะศาลพระกาฬ
อืม เจ๊เจ้าของร้านมันบอกว่ามานี่ ไปได้หลายทางเดี๋ยว
ได้หลายวัดเที่ยวหลายวัด
อันนี้ก็มื้อใด สิพาลูกไปวัดคนหน่อยไปวัดก็เก็บบ่ายโมง
<chuckles> ครับ
ไป
อ๋อ
อืม
ไปได้อยุธยาก็ไป คุณละมืดคุณละจะได้กลับอ่ะนะ
<chuckles> นี่ครับ นี่
ตัวร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบาทไก่วิเชียรแซ่บไหมครับนี่น้องพี่ฮะ อืม คุยดำหงมันอืม อืม
เขาไม่
อืม เอาไหม มันหัวเกี่ยวมาอืมหอม เอาโอเคพี่น้องกินซ้ำนี่กันเดี๋ยวพี่น้องอย่าหิวน้ำ อืม ยังไงก็ฝากติดตามมาน้ำครับจ่องทองพูนที่สามนาย เดี๋ยวเกิดไพ่เตรียมจังกันเก่ากับมือนี่ดีแหลกจังไหม หลักหนีสั่งแม็กมาเที่ยว โอเคครับผมเดี๋ยวบอกกันในบัตรจะพาไปไหวหลวงพ่อรวยอืมจะพาไปไหวหลวงพ่อรวยมือนี่ อืม ถ้าจะได้เนื้อดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง โอเคครับผมติดตามต่อไป นี่ครับมื้อนี้ก็ มาฮอดแล้ว มาฮอดวัดตะโกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวหมุนออกพื้นมาท่านใด นี่ครับ ฟังทั้ง อ่า
ข้างหลัง
พระมหาเจดีย์เนาะ
มหาเจดีย์ทองทองคำ
อ่าเจดีย์เพิ่นแล้วก็ทางเข้าครับเนี่ยทางเข้าอยู่ฝั่งทางนี้ เอาไปจอดรถไว้โรงเรียนก็คนหลายมื้อนี้ครับเนี่ย มหาเจดีย์เพิ่นคนก็มาถ่ายรูปหลายอยู่ครับ เดี๋ยวยางเบิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในน้ำครับ นี่ครับกำลังรอคิวยางเพื่อสิไป
ไหว้
พระมหาเจดีย์ เหมือนกันแต่ว่าแดดเริ่มออกแล้วครับตอนนี้ก็ได้ วันหนึ่งยังโบดอยู่แต่ตอนนี้แดดออกแล้ว คนก็หลายมื้อนี้วันอาทิตย์คนหลายพี่น้อง อืม
คิวสองสองแถว
เออ สองแถวเลยที่เขาออกไป คนกับทั้งเขาทั้งออกครับ นี่พระมหาเจดีย์เพิ่น
นะครับมีดอกไม้สดเอาไว้ให้บริการนะครับ ส่วนศิษยานุศิษย์จะร่วมทำบุญก็หยอดไปในตู้บริจาคได้ตามกำลังศรัทธานะครับ เมื่อท่านได้ดอกไม้เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านเข้าไปกราบหลวงพ่อบริเวณด้านหน้า นะครับ กราบหลวงพ่อเสร็จแล้ววางดอกไม้เสร็จแล้วก็ให้ท่านเดินอ้อมไปทางด้านขวามือเลยนะครับ
มองทางหน้านี่ก็เป็นร้านเป็นอย่างครับคนมา
ไม่เดินย้อนกลับมานะครับ เดินอ้อมไปรอบๆพระธาตุเจดีย์นะครับ
ไปถอดรองถอดรองเท้าครับถอดรองเท้าไว้เนี่ย
ไปชมความสวยงามของจิตรกรรมฝาผนัง
เพื่อสิ
ไปชมรูปแกะสลัก
เข้าไปในพระมหาเจดีย์ครับถอดรองเท้าไว้พื้นข้างหน้านี่ก็ได้
แล้วก็ไปกราบ
แล้วผู้ใดมาก็ได้ถอดไว้นี่ครับ
แล้วก็เดินอ้อมออกมาทางด้านขวามือนะครับ มาร่วม บริจาคซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาละหนึ่งร้อยบาท
นี่คือบรรยากาศข้างนอกครับ คนก็หลายครับเกือบกองเลยเนี่ยโอเค
ก็จะได้รับของที่ระลึกนะครับ เป็นโฉนดที่ดิน
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งข้างในไว้เป็นดอกไม้ครับอยู่ข้างหน้าคือสังขารมันเนาะ ของหลวงปู่รวยครับ
นี่ละ
สรีระสังขารนี่ยังสรีระอังคารสังขารนี่แหละ พวกพวกกันพวกเอิญนี่ยัง นี่ครับ
สรีระ
เดี๋ยวเอาดอกไม้มาไหว้นะครับ แต่คนหลายบ่เนี่ย นี่คือบริเวณข้างบนชั้นสองครับ เป็นมีบุษบกแล้วก็มี อ่า องค์หลวงพ่อครับที่สลักคำว่ารวยไว้ สาธุเดี๋ยวทำบุญเพิ่นกันครับ นี่สิอยู่บนเทิงพระมหาเจดีย์ครับชั้นสองครับนี่มองลงไป ฟังทางด้านล่างก็สิเห็นวิว เนี่ยครับรอบๆวัดครับ ฟังทางโรงเรียนนี่จอดรถได้ครับหม่องจอดรถหลายครับอ่าหม่องจอดรถ แบบเสียเงินก็มีแบบฟรีก็มีเนาะหม่องจอดรถ
แม่น สามสิบบาท
สามสิบบาท อาหารการกินก็หลายครับนี่อยู่ข้างคลองครับนี่หน้าทางเข้าอีกฝั่งทางหนึ่งนี่เป็นประตูโขงอีกฝั่งทางหนึ่งครับฝั่งทางหนึ่งก็มีกันเนาะ ฝั่งทางเขาเพิ่นเข้าหลายทาง นี่ครับมันชั้นสองที่เพิ่นขึ้นมาก็มีมาขอระฆังมาอย่างไรครับเดินรอบขอระฆังครับนี่อยู่บนชั้นสองครับ ของพระมหาเจดีย์ของวัดตะโกอะครับ นี่แหละ ฝั่งทางนี้จะเป็นข้างคลองครับหน้าวัดฝั่งทางนี้จะเป็นข้างคลองครับก็มีหม่องจอดรถหม่องหยังเนาะ มีอ่าศาลาที่เพิ่นกำลังสิสร้างอยู่ก็มีครับสิสร้างขึ้นใหม่แต่มื้อนี้วันอาทิตย์คนหลายอยู่ครับ เดี๋ยวซูมเบิ่ง นี่ฝั่งทางพุ่นสิเป็นกำลังสร้างศาลาอยู่ครับแต่ฝั่งนี้ก็ติดคลองอ่ะหม่องจอดรถจอดหยัง แต่หม่องจอดรถหลายครับ
หลาย
อาหารการกินก็หลายเนาะ
แม่น
หม่องซื้อแล้วอยู่แล้วกินก็หลายอยู่ ถ้าว่าวันธรรมดาคนก็สิบ่หลายเนาะ
แม่น
แต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์คนสิหลายครับคนก็สิแน่นนิดนึง อ่าถ้าผู้ใดมีเวลาว่างโอกาสว่างๆก็มาวันธรรมดาก็ได้เนาะ
แม่น
อ่าก็สิดี อันนี้คือว่าถ่ายลงไปจากพระมหาเจดีย์ครับชั้นสองที่ขึ้นมา อันนี้ก็อยู่ฝั่งทางหน้าทางด้านเขาเนาะทางเขาเพิ่นก็ตกแต่งสวยงามครับหม่องถอดรองทงรองเท้าข้างหน้าครับก่อนที่เขาพระมหาเจดีย์ครับ อืม คนก็หลาย นะครับ นี่ครับพระมหาเจดีย์ด้านนี้ ก็สิสวยงามครับบนชั้นสอง ขึ้นมายางคอละครั้งข้างบนก็ได้ครับฟังทั้ง นี่ครับตอนนี้ก็ได้ลงมานั่งอยู่ข้างล่างแล้วครับลงมาไหว้หลวงพ่ออยู่ศาลาข้างพระมหาเจดีย์เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับมาไหว้หลวงพ่อยกอยู่นี่ครับ หลวงพ่อยกอยู่ข้างล่างก่อนสิขึ้นพระมหาเจดีย์แต่ว่าขึ้นไปบนพระมหาเจดีย์ลงมาแล้วครับเลยมานั่งไหว้เพิ่นอยู่นี่มันเย็นๆดีเนาะอ่าอากาศมาไหว้ได้แล้วคนส่วนมากก็จะขึ้นไปพระมหาเจดีย์แล้วก็ไปยืนอยู่ข้างนอกครับ อ่าแต่พอดีไปพ้นก็เลยได้แวะลงมาแล้วก็เลยมากราบหลวงพ่อยกอยู่ข้างล่างอีกเนาะไปกราบหลวงพ่อ
องค์ใหญ่เลย
อ่าอยู่ข้างบนแล้วขึ้นไปชั้นสองไปเบิ่งวิวทิวทัศน์ขึ้นไปกราบองค์ข้างบนแล้วไปกราบหลวงพ่อรวยอยู่ในอ่าพระมหาเจดีย์แล้วมันก็เลยออกมา
องค์ทิพย์
อ่ากราบหลวงพ่อยกทิพย์อยู่ข้างหน้านี่ ผู้ใดอยากมาวัดตะโกก็มาเที่ยวได้เนาะบ่ไกลปานใดหรอกครับมาทางสระบุรีก็ได้หนองแค แวะมานี่ก็แล่นมาคราวเดียวครับ เส้นทางก็บ่ยากครับไปมาสะดวกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนก็สิหลายอยู่เนาะแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั่นก็คนก็น่าสิบ่หลายครับมามื้อใดว่างก็ได้ครับสำหรับมื้อนี้พามาเที่ยววัดตะโกครับเดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งเรื่อยๆครับโอเค
แม่น
นี่ครับคือด้านนอก พระมหาเจดีย์ครับที่ออกมายืนเนาะ
ค่ะ
ทางเข้าเพิ่นอ่า
ไปไหว้ เขาไปไหว้เพิ่นมาแล้ว
อ่า
เจดีย์
บางเรื่องขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง
เป็นประตูพญานาคครับซึ่ง ย่างไปในศาลากลางน้ำเนาะ
จ้ะ
ก็จะมีวงดนตรีไทยอย่างเพิ่นเล่นนี่เนาะเดี๋ยวพาย่างเบิ่งครับ
แก้บนหรือหยังประมาณนี้แหละ
อืม
หม่องที่มาเจิมมาหยังครับรับเหรียญรับรูปมาหยังครับให้ พระอาจารย์เจียวเพิ่นเซ็นให้ครับนี่ครับอยู่ศาลานี่แหละคนก็มาเข้าคิวเข้าแถวกันอยู่นี่แหละหลายๆเรียงแถวกันครับ ฝั่งทางนี้สิเป็นอุโบสถครับของน้องของน้ำเพิ่นก็ฟังทั้งพุ่นครับที่นั่นมาก็สวยงามนี่ครับอุโบสถเพิ่นก็งามเนาะอุโบสถเก่านี่อุโบสถใหม่ครับ
ไม่
อ่าของวัดตะโกครับนี่
เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งเนาะได้เข้าไปอยู่
สวยๆงามเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งท่านเข้าไปตอนแรกว่าสิเข้าไปพอพ้นก็เลย ฟ้าวไป
ไปห้องน้ำแล้วก็มาเจิมเอ่อ
ห้องน้ำก็เลยกลับมาเจิมเอ่อบัตรกลับมาเจิมเงินกลับมาเจิมกระเป๋านี่ได้รูปนี่
เจิม กระเป๋าเงินกับ
นี่ก็คือได้รูปนี่ครับ ของพระอาจารย์แก้วเนาะบ่
แก้วกับ
ของวัดตะโก นี่ครับ กับแบงค์
กับหลวงพ่อ
กับหลวงพ่อพระปิตาครับ
ตา
พระปิตา
ตามหาลาภ
มหาลาภ
รุ่น
ครับ
รุ่นหนึ่ง
อืม
รุ่นที่หนึ่ง
อ่า ทางวัดตะโกครับอยากให้เพิ่นเบิ่งกันนี่ครับผู้ใดอยากได้ก็มา ทำบุญบูชาเอาเพิ่นบ่ได้กำหนดว่าเท่าใดเนาะ
แม่นเท่าใดก็ได้
อ่ายี่สิบบาทเท่าใดก็ได้ครับนี่ใส่ อ่าใส่ บาทใส่หยังเพิ่นทำบุญครับเพิ่นก็สิได้ให้กับรูป
ใส่บาตรใส่บาตร ก็
กับพระปิตานี่ครับนี่รุ่นนี้ มาทำบุญได้ครับ
เจิมแบงก์เจิมกระเป๋าตังค์เนาะ
เจิมแบงค์เจิมกระเป๋าเอา นี่ครับเดี๋ยวพากันไปไหว้พระในอุโบสถเนาะหลังใหม่กับหลังเก่าเลยสิพาขึ้นเบิ่งว่าเป็นจังได โอเค นี่เป็นอุโบสถหลังใหม่ของวัดตะโกครับ ประธานภายในอุโบสถครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังครับ โดยรอบ ศาลานี่สิเป็นศาลาเฮ็ดสังฆทานเฮ็ดหยังครับมาเฮ็ดสังฆทานเลย นี่ครับ ภาพโดยรวมที่ว่าขึ้นข้างหน้าครับเป็นพญานาคเป็นหยังนี่ครับ เป็นศาลาหลวงพ่อรวยกลางน้ำครับ
กลางน้ำเนาะ
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพระมหาเจดีย์เนาะ
แม่น
อ่าสามารถไปกราบไหว้ สรีระสังขารเพิ่นก็อยู่
ข้างใน
ในพระมหาเจดีย์ชั้นแรกอะครับเข้าไปก็สิพ้อเลยขึ้นไปข้างเทิงก็สิเป็นพระพุทธรูปเนาะยก
แม่น
ด้านบนครับ
นี่ก็เป็นศาลากลางน้ำ
อ่าแม่น
ถัดไปก็เป็นโบสถ์เนาะ
เดี๋ยวซูมเบิ่งครับซูมได้ประมาณนี้แหละ พระมหาเจดีย์
มีโบสถ์อยู่สองหลัง
อ่า
ข้างหลัง
อุโบสถก็ต่อไปจากทางนั้นก็เป็นอุโบสถครับสองหลังหลังใหม่กับหลังเก่า
หลังอุโบสถก็สิเป็นเอ่อ
อ่าหม่องที่ว่าเพิ่นไปเจิม
ไปเจิมกระเป๋าเจิม
อ่าทาง ถ้าหลังอุโบสถไปสองหลังก็จะเป็นหม่องไปเจิมกระเป๋าเจิมหยังครับ
เจิมเงิน
บูชาวัตถุมงคลเนาะ
แม่นค่ะ
อ่า นี่ครับมื้อนี้พามาเที่ยววัดตะโกครับหลายๆจุดที่พาเขาไปเบิ่ง นี่ครับด้านหน้าพระมหาเจดีย์ที่พากันขึ้นไปกราบไหว้ครับ เอ่อสรีระสังขารของหลวงปู่รวยก็อยู่นี่แหละครับอยู่ในชั้นแรกเข้าไปก็สามารถเข้าไปกราบไหว้ได้ครับนี่ประตูทางเข้าครับอยู่นี่ใกล้ๆนี่ครับ เดินมาก็มีประตูทางเข้าโอเคครับอืม ท้ายแล้วไป นี่ประตูโค้งอีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วเพิ่นย่างขอครับรถจอดไปข้างข้างนอกครับ
ประตูใหญ่เพิ่นปิดไปเลย
อ่าประตูใหญ่ปิดไฟ ครับทางพุ่นก็สิเป็นหม่อง น่าจะเป็นวิหารของหลวงปู่ครับ องค์ใหญ่ครับฝั่งทางพุ่น อ่า ขึ้นไปสามมาทันแล้วครับเดี๋ยวพายางไปเบิ่ง อ่า นี่ครับวิหารใหญ่เพิ่นอยู่ฝั่งทางนั้นครับ นี่ครับข้างบนนี่ก็จะเป็นรูป อ่าหลวงพ่อรวยครับองค์ใหญ่ครับที่อยู่บนวิหารนี่ครับ ก็สามารถอ่ามาทำบุญเนาะ
แม่นค่ะ
ซื้อที่ดินทำบุญกระเบื้องหลังคาโบสถ์ ปิดทองหลวงพ่อรวยนี่ครับฟังท่านนี่ใต้ใต้วิหารเพิ่นเนาะเพิ่นกำลังสร้างวิหารอันใหญ่เลยครับทั้งนี่ก็เลยมีร้านค้าเต็มครับขายของที่ระลึกขายหยัง เดี๋ยวพาขึ้นไป
ร่วมทำบุญปิดทองหลวงพ่อรวย
ร่วมทำบุญ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวพายางขึ้นไปเบิ่ง
แล้วเนาะ
อืม นี่ครับฟังได้สิเดี๋ยวขึ้นไปกราบไหว้เพิ่น นี่ครับ นี่ครับคือ เป็นวิหารที่เพิ่นกำลังสร้างกำลังมุงหลังคาตอนกลางนี่ก็ยังทันได้มุงครับมุงแต่ด้านขอบสองข้าง นี่ครับ มีองค์หลวงพ่อรวยองค์ใหญ่ครับ ที่เพิ่นนำมาประดิษฐาน ไว้ บนวิหารนี่ครับ สามารถเข้ามากราบไหว้ครับนี่ นี่ครับ
ปิดทองหนู
นี่ครับ
หนูขอพร
ฮะ นี่ครับหลวงพ่อรวย วัดตะโกครับที่อยู่บนวิหารครับ
ไปตรงนะตรงนะ
นี่ครับมื้อนี้ก็ได้พามาฮอดวัดตะโกแล้วก็ไปพาไปเบิ่งหลายๆหม้องเนาะหลายๆหม้องไปไหว้หลายๆหม้องไปไหว้ สรีระสังขารเพิ่นอยู่ทางพระมหาเจดีย์แล้วก็สุดท้ายก็กลับลงมาทางวิหารเนาะเพิ่นกำลังสร้างอยู่วิหารครับองค์หลวงพ่อใหญ่ที่เพิ่นกำลังสร้างอยู่นะครับองค์หลวงพ่อรวยครับองค์ใหญ่ที่สร้างอยู่ในวิหารแต่เพิ่นก็มุงในสองข้างสำหรับผู้ใดอยากมาหรืออยากมาเที่ยวอยากมาทำบุญก็มาได้ครับทุกมื้อครับแต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดารถก็คนก็สิบ่ค่อยหลายเนาะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนก็สิหลายครับมื้อนี้พลพลก็พามา ไหว้หลวงพ่อรวยวัดตะโกครับเดี๋ยวสิขอ อ่าให้ร่ำให้รวย <laughs> เออจั่งใดก็ได้พามาเบิ่งพามาไหว้ครับหลายหม้องที่พาไปเบิ่งมื้อนี้มาจนครบจนสุดท้ายได้มานี่แล้วก็เดี๋ยวสิเดินทางกลับครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับพ้อกันใหม่กับพ่อใหญ่พลคือเก่าล่ะเดี๋ยวพาเฮ็ดเครื่องเสียงคือเก่าครับแต่มื้อนี้พามาทำบุญสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายครับ
อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อรวย นอกแล้วหนึ่งลาย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัมพุทธชิตา จะสัจจานิต เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณพิภา สัมปโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิพระวันตุเมสาธุ สาธุสาธุ